ครับช,ช่วงนี้ใช่ไหมครับช,ช่วงนี้เรื่อยๆครับแล้วคิดว่าอะไรหลายๆอย่างค่อนข้างค่อนข้างโปรกับการทํางานของเราอะไรอย่างเงี้ยหลายๆอย่างมันก็มันก็ไม่ได้มีแบบเรียกว่าอะไรที่มันต้องรับผิดชอบยาวๆอะไรอย่างเงี้ยครับมันพอมีอะไรมาเปิดเผยได้ไหมช่วงนี้ก็ให้แฟนได้ติดตามเออถ้าถ้ามีที่บอกแฟนคลับไปแล้วก็จะมีเออเดี๋ยวมีเดี๋ยวมีเปิดกล้องครับแต่ยังบอกไม่ได้ว่าเรื่องอะไร <c oughs> ครับมันมันเป็นแนวไหน ก็เป็นแนวสบายๆอะไรอย่างเงี้ยครับแบบว่าแบบโรแมนติกทั่วไปอะไรอย่างเงี้ยคือจะได้เห็นเราอะไรนะครับเรื่องที่เราจะได้เห็นเราอีกบทบาทตัวอีกคาแรคเตอร์ก็ต้องรอติดตามดูครับก็ต้องราติดตามดูครับจะจะเริ่มเออ่ปิด้องเมื่อไหร่เร็วๆนี้ครับเร็วๆนี้เลยเร็วๆนี้ครับคถ้ารอบงานนี้จะได้ชมตอนไหนเร็วๆนี้เวลาไม่รู้จะพูดอะไรก็เร็วๆนี้ไว้ก่อน เพราะว่าเพราะว่ามันก็เรียกว่าอะไรอ่ะมันยังไม่รู้อะไรยังยังไม่ได้มีกําหนดกําหนดการอะไรที่มันตายตัวอะไรอย่างเงี้ยครับผม<ต>ใช่<ต>ก็หม<ะ>ดทุกอย่างทั้ข้ามอแล้วเอ,อ่อครับโปรเจกต์ยังเป็นความลับอยู่ครับผมพูดได้แค่นี้ก็อันนี้มากแล้วครับคือ,ค,อคือช่วงลหลังๆแฟนคลับชอบบ่นว่าเอ้ยไม่เล่นทวิตเตอร์ไม่เล่น IG จีไม,ไ, G, ไม่อะไรคือเราเราทำงานเราทำงานอยู่อะไรอย่างเงี้ยครับใช่ทางโซเชียลไปก็คือทำงานอยู่ใช่ครับใช่เพราะว่าแบบมันมีหลายอย่างต้องโฟกัสมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยคือหมายถึงว่ามันมันไม่ได้มีงานที่มันต้องรับผิดชอบใหญ่ๆใหญ่่ๆอยาง ก่อนหน,น้านี้ที่มันมีแบบมีซีรีส์ซีรีส์สามสี่เรื่องอะไรอย่างเงี้ยแต่มันก็ยังมีแบบมีอะไรหลายอย่างที่เราเตรียมจะเตรียมจะทําอยู่อะไรอย่างเงี้ยทั้งมีอซีรีส์แล้วก็มีอเมีสเกลเลตไฮก็เตรียมตัวแล้วกเ็เรื่องอัลบั้มของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยมันมันมีงานหลายๆพาร์ทที่ทำให้เราแบบว่าเออเราเราค่อนข้างแบบไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้อัพโซเชียลไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย อะไรนะครับผมไม่เคยรู้สปอยอะไรอยู่แล้วครับหรือว่าผมสปอยไปแฟนคลับก็ไม่เคยรู้อยู่แล้วครับเพราะว่าผมเหนือชั้นเกินครับใช่เราติดซ้อนเหมือนโชว์เหนือเลยเออเรียกว่าเราก็เราก็สปอยแบบไม่สปอยครับผมครับยังไงคะจะมีซิงเกิลต่อไปเดี๋ยวมีซิงเกิลต่อไปครับเดี๋ยวน่าจะไม่แน่เดือนหน้าหรือประมาณเดือนสองเดือนนี้ครับกำลังจะปล่อยเพราะว่าตอนนี้ก็เริ่มก็กำลังทำเพลงกันอยู่ครับ ก็คิดว่าน่าจะเป็นแนวที่คือมันเป็นอมินิอัลบั้มอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งคอนเซปต์อัลบั้มนี้ก็คือค่ายบอกว่าต้องมีเพลงนะปีนี้ตอนแรกบอกว่าผมบอกไปว่าไม่ค่อยอยากทําเท่าไหร่เพราะไม่มีเรื่องจะเล่าอะไรเงี้ยคือรู้สึกว่าตอนเราทําตอนเราทำอัลบั้มเต็มของเรารู้สึกว่าเรามีเรื่องอยากจะเล่าเรามีคอนเซปต์อะไรอย่างเงี้ยแต่พอเราไม่มีเราไม่อยากทําแต่ค่ายบอกไม่ได้งั้นพี่ไปทามามันคือมันคือมันคือมินิอัลบั้มที่เรียกว่าเป็น P O V ของค่ายว่าค่ายอยากให้ผมเป็นแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยครับมันจะมีแนวที่ซึ่งมันอาจจะไม่ได้ม,จจไม,ไดมันอาจจะไม่ได้รับอิเซนมาจากผมมากอะไรยเงี้ยแต่มันคือสิ่งที่ค่ายน่าจะมองแล้วว่าอันนี้ดีกับผมอันนี้ดีกับผมอะไรเงี้ยมันก็อาจจะเป็นแนวที่แบบว่ามีความป๊อปขึ้นมาหน่อยมีความที่ป๊อปมากข,ขึ้นอะไรแล้วมากข,ขึ้นอะไรเงรี้ยครับแต่และเพลงแต่และแนวที่ <c oughs> ค่ายให้เราใช่หราอไมเรียกว่าเราให้โจท์กับค่ายไปดกว่าว่าผมต้องการเพลงเร็วหนึ่งเพลงช้าหนึ่งเพลง เพลงฟังหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวทางค่ายไป,ไปจัดการมาให้เป็นเป็นมินิอัลบั้มที่เราไม่ได้เราไม่ได้ควบคุมการผลิต <Yeah. S 1> เราแค่ร้องแล้วก็แบบเรื่องแบบเรื่องเคาะเรื่องดนตรีเรื่องอะไรอย่างเงี้ยท่วนใหญ่แล้วก็เราเอาเวลาไปทําอีกอัลบั้มหนึ่งที่ที่เตรียมจะปล่อยเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยครับทำควบเลยเหรอใช่ครับ<ๆ>ก็คือก็คือมินิอัลบั้มที่จะปล่อยในปีนี้ก็คือปล่อยค่ายทำไปเลยปล่อยค่ายทำไปเลยแล้วผมเดี๋ยวผมเข้าห้องอัดอย่างเดียวเข้าห้องอัดถ่ายเอ็มวีอย่างเดียวแล้ว ก็คอือจะปล่อยอัลบั้มอัลบั้มเต็มอันที่สองนี้คือประมาณเดนน่าจะคิดว่าน่าจะป,ปีหน้าครับน่าจะปีหน้าเรารล่าเรื่องเอะไรนะเออทั่วใหญ่ของผมมันจะเป็นแบบจะเป็นผมไม่คนทําหนังครับเป็นคนเป็นนักสแสดงเป็นอะไรอย่างเงี้ยคือการเล่าอาจจะมีความแบบมีความติดหนังหน่อยอะไรอย่างเงี้ยจะชอบเล่าเรื่องที่เป็นแบบว่า,าทั้งอัลบั้มคือหนึ่งเรื่องเดียวหนึ่งเรื่องราวของหนังหนึ่งเรื่องอะไรอย่างเงี้ยครับก็รู้สึกว่าถ้าถ้าใครได้ฟังอัลบั้มก่อนก็จะมีการแบบการเรียงแขกที่เป็นแบบเรื่องราวตั้งแต่หนึ่งเงี้ย เรื่องราวครั้งนี้ก็มันคือมันคือมันเป็นสิ่งที่เราเรียกว่าอะไรเป็นสิ่งที่เราอยากจะเล่ามากกว่าเป็นสิ่งที่เราอยากเล่าแล้วแบบว่ามันคือคอนเซ็ปต์ที่มันที่มันที่มันนานมากแล้วแต่เราหยุดไปเพราะว่าเราไปทําอย่างอื่นด้วยมีงานหลายๆอย่างซีรีส์หลายๆเรื่องจนเราสต็อปไว้แล้วเราก็โอเคมันถึงเวลาที่เราต้องแบบเราควรจะจบสิ่งนี้เราควรมุฟอ้อนไปสิ่งอื่นได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ ถ้าความแตกต่างจากบ้ามก่อนคิดว่าน่าจะเห็นการโตขึ้นของเรื่องแล้วก็การแนวทางที่ชัดเจนขึ้นของเรื่องแนวทาง,ทางดนตรีแหละครับที่แบบว่าเราเริ่มเราเริ่มจะรู้แล้วว่าเราชอบทําอะไรเราชอบเราชอบอะไรแนวไหนเราชอบเรื่องราวแบบไหนดนตรีแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยก็จำคนจะได้เห็นความชัดเจนของเรื่องเ,อเรื่องดนตรีมากขึ้นแนวดนตรีมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับชายก็เอาตัวเองลงไปให้ได้เยอะที่สุดเลอย่างเงี้ย เรียกว่าเป็นเดีวๆนี้ครับเร็วๆนี้ครับใช่ครับใช่ครับผมก็มันก็มันก็อยู่ในช่วงช่วงแะรช่วงเ d e v ลอปโปรเจกต์อยู่อะไรเงี้ยมันยังไม่ได้เริ่มลงมือทําแต่มันอยู่ในช่วงแบบช่วง brainstorm กับตัวเองช่วง brainstorm กับตัวเองช่วงคิดสลาต้าคิดตกตะกอนหลายๆอย่างก่อนที่จะเริ่มเข้าสู่กับกระบวนการการผลิตอะไรอย่างเงี้ยครับครับโปรเจกต์นั้นนี่โปรเจกต์ไหนครับคับาายยทไไปงงง้่ะอะไรนะครับาย ไม่มีอะไรอัปเดตมาถึงตัวผมเลยก็คือก็คือตอนนี้คือเหมือนกับว่าเริ่มเริ่มมีการวางคิวกันบ้างแล้วเริ่มเริ่มมีการกันคิวว่าช่วงนี้เราจะมีการถ่ายช่วงนี้เราจะมีการมีการถ่ายทำมีการอะไรอย่างเงี้ยมีการมีการเรียนอะไรเพิ่มเติมอะไรหลายอย่างอะไรเงี้ยเพราะว่ามันก็ด้วยด้วยความที่มันเป็นพิเรียดอะเนาะมันก็แบบว่าเรียกว่าไกลตัวเราทุกคนอะไรย่างเงี้ยไกลตัวไกลตัวนักแสดงทุกคนแล้วก็ต้องแบบมีการมีการไปเรียนเสริมทักษะให้แบบว่าให้เข้าถึงตัวละครได้มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับคือยัง ยังไม่มีเลยครับยังไม่มีหรือว่ทาท้งเรื่องียยังไม่มีกันหรือเปล่ายังทางเรื่องยังไม่มีครับท้งเรื่องยังไม่มีคือตอนนี้มันอยู่ในช่วงช่วง pre production เลยแล้วก็อาจจะก็มีก็มีการแก้บทอะไรกันไปการทำทำเรื่องบทให้มันดีที่สุดอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เดี๋ยวจะเรื่องเดี๋ยวจะอีกสักพักน่าจะเข้าเฟสช่วงการเต็มโป่งนักแสดงยอะไรครับเรียกว,ว่าแบบการเรียนนู่นเรียนนี่นั่นเพิ่มเตมิมอะไรอย่างเงี้ยครับ เคลียแล้วครับผมเคลียเรียบร้อยแล้วตอนนี้ผมผมหลุดผมหลุดคดีเรียบร้อยครับผมกันไว้ให้แล้วตอนนี้เหลืออีก6คนที่เหลือเลยครับใช่ครับใช่ตัวเราตัวเราก็กันคิวไว้อะไรอย่างเงี้ยครับครับก็ฝากนะครับการเลทฮาร์ดนะครับนานหน่อยนะครับแต่ดีแน่นอนนะครับครับผมก็ฝากติดตามด้วยครับครับ